นี้กันถุงเล็กหน่อยเนาะจะได้ดูง่ายๆ เหรียญห้าบาทค่ะ เมื่อกี้กาญจนาคือยี่สิบบาทอ๋อนี่มีสิบบาทด้วย โอ้เหรียญนี้ค่ะโอ้เห็นเขาหากันอยู่ช่วงนี้ เหรียญนี้ค่ะซีเรสเห็นมีคนหากันอยู่ช่วงนี้แต่ป้านาเฉยๆนะคะป้านาไม่ได้ ไม่ได้ อะไรเฉยๆจริงๆค่ะหลายคนมาถามป้านาบอก เอาเหรียญพระราชินีมาขายสิตอนนี้กำลังมีกระแส ป้านาบอกก็ ใครเขาขายได้ก็ขายไปไม่เป็นไรป้านาก็ ปกติของป้านาแหละไม่ไม่ได้อะไรนะคะไม่ก็ปกติอะค่ะเหรียญที่เราชอบเราก็ชอบของเราอยู่นั่นแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่า เหรียญอื่นๆทั่วไปนะคะอย่างสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเราก็ศรัทธาเราก็นับถือ เคารพเทิดทูนพระองค์ท่านอยู่แล้ว จะเป็นวาระไหนๆจะเป็นโอกาสไหนๆเราก็ ความรู้สึกของเราก็คือ เหมือนเดิมนะคะไม่ไม่เอามาเป็นกระแสไม่ ไม่ไม่ไม่ถือโอกาสที่จะนำเหรียญหาเหรียญมาขายเพื่อที่จะได้ราคาช่วงนี้หรืออะไรเงี้ยนะคะป้านาเฉยๆ ค่ะก็เนี่ยก็มีปนมารับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะเหรียญห้าบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท อ่ะพูดถึงเหรียญห้าบาทเหรียญนี้เหรียญห้าบาทที่ระลึกเอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบพรรษาเหรียญนี้ที่มีราคานะคะจะเป็นเหรียญ ตรงนี้จะเขียนว่า สยามมิน ตรงคำว่าประเทศไทยอะนะคะจะเขียนว่าสยามมิน จะมีราคามากเนี่ยตรงนี้ค่ะประเทศไทยเนี่ยจะเป็นสยามมิน เล่นกันหลายร้อยค่ะถึงหลักพันเมื่อก่อนเคยซื้อขายกันอยู่สี่เออสองพันพันกว่าสองพันอะไรเงี้ยค่ะเคยมีระยะหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้ก็หลักร้อยนะคะสามร้อยห้าร้อยแปดร้อยพันหนึ่งพันสองก็แล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการของใครค่ะอันนี้นะเนี่ยค่ะอย่างที่ป้านาถบอกอะอะไรที่ รุ่นเดียวกันและที่มีความแตกต่างออกไปที่มีน้อยนะคะคนก็จะ หาซื้อกันจะให้ความสำคัญจะ มีราคา จริงๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากเหรียญนี้จริงๆต้องมีราคา แต่ป้านาก็รับซื้อเขาไม่ได้รับความนิยมอะค่ะก็ให้เท่ากัน คือเหรียญละ เจ็ดบาทในราคาที่รับซื้อเนี่ยเหรียญ พระบรมราชินีเยอะแยะเลยเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดเลยนะเหรียญสิบบาท เหรียญนี้เคยขายสามร้อยป้านาจำได้เคยมีราคาขายสูงถึงสามร้อยบาทแต่ปัจจุบันนี้ ไม่ได้รับความนิยมโอเหรียญเนี้ยเหรียญน่าเก็บ วาระนี้ค่ะน่าเก็บ เพราะเป็นวาระ พระราชพิธี พระราชพิธีอภิเษกสมรสค่ะ มหาวชิราลงกรณ์สมสวลี มีเพียงวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นนะคะ พระองค์โสม เก็บคู่กับเหรียญพระองค์ภา นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยแนะนำเลยนะคะ เก็บคู่กันไว้ เนี่ยเหรียญนิกเกิลนะราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ห้าบาทนี่สิบบาท ก็สองเหรียญนี้ราคาซื้อขายกันก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาท ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เก็บได้ค่ะนะคะ ราคาไม่แพง หรือจะเก็บเหรียญเงินก็ได้ค่ะ แต่เหรียญเงินตอนนี้แพงจังเลย ถ้าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่าเอาไว้ให้ลูกหลานดู เก็บไว้แค่นี้ก็พอค่ะ นิกเกิลสองวาระ